สีดำเนี่ยใช่ไหม
ตรงกลาง
แฮมแฮมกุ้งนะมันเป็นดาว จากว่า ดาวละ ดาวจริง วีบ แมน ตาแมน
ไปโดนคนหยุดมันหมดมันเป็นอะไรค้างวะ
ตาแมน โอ้จะทำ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 
ได้นอนตอนเย็นนี่หลังมาเลย เดี๋ยวปลาเผายังไง
เอาอะไรเอาข้าวเหรอ
ด้วยสองขนาด
ช่วยแบ่งมันไม่ได้ เอาอีกไหมข้าวอ่ะที่นี่มีนะเอาเปล่า มีเอาเปล่า
หรือว่ามันมีสั่งเขาอีกก็ได้ข้าว
ไม่มีก็สั่งข้าวเปล่าไปที่นี่เอาข้าวผัด
เปล่าก็ได้
สั่งข้าวเปล่าข้าวเปล่าก็ไป อร่อย เอาข้าวเปล่าไว้นะนะ อร่อย เร็วไปโซมน้องใกล้ๆเลย ทำหน้าทำหน้าทำหน้า จับโซมน้องใกล้หน่อย
ทะลึ่ง
ถ่ายน้องใกล้หน่อย แม่ถ่ายวิดีโอไว้นะ กดไว้นะ
ไม่ใช่อ่ะพี่เก่ง กะปิ เออ กะปิ
เป็นแค่ติด
อืม
รัดเลยไม่เหลือ
อามถ่ายน้องนี่นะ ใกล้ๆน้องเลย
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายดีถือไว้หน่อย โอไปเนี่ย ถ่ายติดหน้าน้องเลย
ไม่ต้องถ่ายอะไรนะถ่ายวิดีโอไว้ แมน อาม